ขอชื่นชมเลยค่ะ เพราะว่าไอเดียดีมากๆ นอกจากจะใช้ใบตองที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยนะ การทำข้าวเหนียวไก่ย่างแจกผู้ประสบภัย กินได้ทุกศาสนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิม เป็นผู้ประสบภัยที่เดือดร้อน สามารถทานได้ อีกอย่างหนึ่งคุณจะได้กลิ่นของธรรมชาติ กลิ่นหอมๆของใบตอง ที่อเมริกานะ มีร้านไทยหลายๆร้านเลยค่ะ ที่ใช้ใบตองรองอาหาร เสิร์ฟไปกับขนมหวานนู่นนี่นั่น ต่างชาติชอบแล้วก็ประทับใจมากๆ มันเป็นเอกลักษณ์ของไทยแบบดั้งเดิมค่ะ นอกจากนั้นนะข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูย่าง ที่ทั้งโครงการหลวงดอยคำหรือแม้กระทั่งส่วนราชการ หรือคนไทยที่มีจิตอาสาที่ทำแล้วเอาไปแจกผู้ประสบภัยเนี่ยได้ทานข้าวเหนียวแล้วมันอิ่มนานค่ะ พอท้องอิ่มท้องไม่ร้อน ก็มีกำลังกายกำลังใจ ในการล้างบ้านขัดบ้านถูบ้านรื้อบ้าน ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ประสบภัยแล้วยังบ่นนะ ข้าวก็ไม่อร่อย อาหารก็เมนูเดิมๆ หรือบางคนอาจจะบอกว่าใช้ใบตองห่อข้าวเหนียวไก่ย่างมันก็ไม่เหมาะไม่ควร มันก็ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ คือถ้าเลือกมากขนาดนี้ก็ไม่ต้องแดกจ้ะก็ไม่ต้องแดกจ้ะ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจคำว่าผู้ประสบภัยก่อน มีให้ทาน มีให้กิน ท้องคุณไม่หิว มีพี่ๆทหารและครัวพระราชทาน หรือหน่วยงานที่เข้ามาช่วย ทั้งจิตอาสา ทั้งดารานักร้องนักแสดง ดีแค่ไหนแล้ว อย่างน้อยเนี่ยนะ ท้องคุณไม่ร้อง ลูกคุณไม่หิว วันนี้ไปแล้วค่ะ ใครชอบฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเรื่องเล่าดีๆมาฝากเพื่อนๆในช่องกัน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ